คือร้านเนี่ยเท้าความก่อนผมเนี่ยเป็นลูกค้าประจำ เวลาขับรถมาหาหมอที่ศิริราชเนี่ย ผมจะต้องจอดรถข้างทางแวะซื้อเหมือนคนอื่นแบบเนี้ยเนี่ยที่เขามาจอดรถแบบเนี้ยแล้วเขาก็มาแวะซื้อ แล้วร้านเนี่ยหายากแล้ว หายากคืออะไรไม่มีการขายแบบนี้แล้วนะฮะเสน่ห์การขายแบบเนี้ยหายากมากของที่พามากินเนี่ยหากินไม่ยากขึ้นอยู่กับเจ้าไหนอร่อยกว่ากันแต่ร้านเนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็วิธีการขายเนี่ยเขาสามารถแบบว่า มีเอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะคุณผู้ชมก็ลองมาดูแล้วกันนะ ฝากแชร์หน่อยนะครับฝากแชร์หน่อยใครดูอยู่ฝากแชร์หน่อยพร้อมยังฮะพร้อมแล้วผมจะพาไปดูของอร่อยวันนี้ที่แบบ หากินยากแล้วนะที่เป็น character แบบเนี้ยพร้อมแล้วตามมา
แก๊สหมดกดสั่ง เวิลด์แก๊ส ถังใหม่ แปด กิโลกรัม ปลอดภัยใช้ง่ายกว่าเดิม
นี่ไงคุณผู้ชม นี่ ชอบมากเลยอันนี้เป็นลูกค้าประจำร้านนี้นะ แล้วผมตั้งใจจะมาถ่ายรายการตั้งแต่เขาใช้รถสีแดงอ่ะ จนวันนี้เป็นรถสีขาว แล้วปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่คันเดียวแล้วใครที่แบบอยู่แถวเนี้ยจะรู้จัก ของอร่อยเจ้านี้เป็นอย่างดีนะฮะเปิดมาหลายปีแล้ว เนี่ยวิธีการทอดเห็นไหมเขาจะทอดแบบ เป็นกระทะในรถแบบนี้อยู่บนรถอ่ะ อ่าอยู่บนรถแบบนี้แล้วก็สับแบบนี้เลย นี่เห็นไหม อ่าเวลาซื้อเขาก็สับสดๆแบบนี้เลยแล้วก็เอกลักษณ์ร้านเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม คือน้ำจิ้ม อร่อยมาก เดี๋ยวขอเชิญเจ้าของร้านหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เลยมานี่เลยนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีครับพีรชัยครับ
น้องพีนะน้องพี
ครับผม
น้องพีรู้ไหมพี่เป็นลูกค้าประจำนานมากแล้ว
ก็คุณแม่เล่าให้ฟังนะครับว่าพี่ตี๋อ้วนซื้อมาตั้งแต่โอ้โหสิบสิบกว่าปีที่แล้วครับตั้งแต่ยังเป็นรถคันสีแดงครับ
ใช่ ใช่กี่ปีละ
ก็ตั้งแต่คุณแม่ทำมาก็ตั้งแต่ปีสองห้าสี่หนึ่งครับก็ตกสิริรวมแล้วก็ยี่สิบสามปีครับ
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปีครับผมก็
โอ้โห
พ่อพ่อกับแม่ก็เลี้ยงผมมาหน้ารถนะครับนอนผมนอนอยู่หน้ารถตั้งแต่เด็กครับใช่ครับ
นี่ แต่ว่าเมื่อก่อนนะคุณผู้ชมอย่างนี้นะรถที่ผมเจอนะจริงๆก็มีหลายช่วงเวลาที่เขาขายมากเจ้านี้เริ่มต้นเนี่ยเขาขายจากจากเรือก่อนใช่ไหม
ใช่ครับก็เป็นรุ่นของเจ้าของสูตรครับเจ้าของโบราณของ
อันนั้นพายเรือขายเลย
เฮียเฮียคนจีนใช่ครับ
พายเรือขาย
คลองบางกอกน้อยครับ
จากนั้นพอเจ้าของร้านเนี่ยเขาเลิกไปคุณแม่ได้สูตรมา
ใช่ครับเพราะว่าแม่เคยเป็นเคยทำงานกับเขาใช่ครับ
ลูกจ้าง เขาก็เลยถ่ายทอดสูตรให้คุณแม่ไว้
ใช่ครับ
คุณแม่ก็เลยเอาจากเรือขึ้นมาบนรถ
เอาจากเรือขึ้นมาบนรถครับ
ตอนแรกเป็นรถอะไร
ตอนแรกเริ่มแรกเลยนะครับจะเป็นรถพ่วงครับมอไซค์พ่วงข้างครับเริ่มจากรถพ่วงครับ
อ๋อเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างก่อน
ใช่ครับมอไซค์พ่วงข้างก็ขายตามเส้นนี้นะครับเส้นนี้นี่คือเส้นที่ขายครั้งตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยคนแถวนี้เขาจะจำกันได้ครับแล้วก็
อ่า อ่าใช่
ขายรถพ่วงได้ประมาณสองปีครับก็จะขึ้นมาเป็นรถ
อ่า
รถกระป๋อรถซูบารุอย่างเงี้ยครับคันสีแดงครับ
เมื่อก่อนจะเป็นสีแดงคุณผู้ชมผมอะมารุ่นคันสีแดงแล้วรถกระป๋อเขาเรียกรถกระป๋อคันสีแดงแล้วก็คันนั้นไปไหนแล้วอะ
ใช่ครับสีแดง ฉะนั้นรถผุครับ
เจ๊ง
ครับผมรถผุเก่าเกินครับ รถก็ตั้งแต่ก็ซื้อมือสองมาครับตั้งแต่ปี
เก่าแล้ว อ่า
สี่สิบ มาเนี่ยครับใช่ครับ
อ่าอ่า ก็มาเปลี่ยนเป็นรถสีขาวตัวนี้
ใช่ครับเปลี่ยนเป็นรถสีขาวครับ
กี่ปีละ
รถสีขาวคันนี้ก็สิบ สิบกว่าปีได้แล้วครับ
ร้านนี้จริงๆชื่อเต้าหู้สัญจรนะคุณผู้ชมเต้าหู้สัญจรเนี่ยคนนี้โตในรถแหละติดตั้งไงเอาเตาขึ้นบนรถนี้เลยเหรอ
ครับ ก็เอาเตาขึ้นมาบนรถเลยครับ เตาก็จะเป็นประดิษฐ์จากที่นี้ครับ จากถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันเก่า
อ่านี่นะคุณผู้ชมเขาก็จะติดว่าทำอย่างเงี้ยมานานแล้วนะฮะแล้วก็ขายมาผมชอบตรงเนี้ยน้ำจิ้มนี่คือนี่คือถังน้ำจิ้มเขาเลยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ ถังน้ำจิ้มครับ
อ่าเวลาจะใช้เนี่ยก็จะเปิดเปิดตรงนี้
แล้วก็ต้องแปลงหัวเป็นก๊อกน้ำด้วยครับ ก๊อกน้ำหกหุน
อ่า
เพราะถ้าไม่ใช้หัวก๊อกอย่างนี้ น้ำจิ้มไม่ออกครับ น้ำจิ้มสูตรเรามันจะข้นเป็นพิเศษครับ
เต้าหู้ร้านนี้อร่อยจังเลย ชอบมากๆเลยเป็นสูตรของ
ขอบคุณครับ
ของที่คุณแม่ได้มาใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ แล้วก็วิธีสูตรก็เป็นวิธีการทอดอะไรพวกนี้ครับ
วิธีการทอดเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเต้าหู้เขาจะแบบนี้นะ คุณผู้ชมต้องลองมากินดูแล้วกันผมมาชอบมากเลยทั้งน้ำจิ้มทั้งเต้าหู้ร้านเนี่ยกินแล้วมันแบบว่ารู้สึกกรอบไม่อมน้ำมันแล้วก็อร่อยมากเลยชื่อเต้าหู้สัญจรเนี่ยเมื่อก่อนมันสัญจรอยู่เส้นนี้เนาะเส้นแบบตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเออ
ใช่ครับ ตรงนี้เขาเรียกถนนอรุณอมรินทร์ครับ กรมอู่ทหารเรือ
ถนน อรุณอมรินทร์ขายเมื่อก่อนเป็นรถพ่วงข้างแล้วก็เป็นรถกระป๋อแดงก็จอดตามจุด
ใช่ครับ จอดตามจุดครับ ก็สัญจรไปเรื่อยๆ ลูกค้าเขาก็เลยเรียกว่าเต้าหู้ทอดสัญจรครับ
อ่าแล้วจอดตามจุดไหนบ้างเวลาจอด
ก็ถ้าแต่ก่อนใช่ไหมครับ แต่ก่อนผมจะจอดตรงนั้นนะครับ
อืม
ตรงหน้ากรมอู่ทหารเรือเลยครับ แต่ตอนนี้เขาห้ามจอดแล้วเขาเขาปิดประตูไปแล้วครับ
อ่าใช่ใช่ ตอนนี้ห้ามจอด
แล้วก็เข้ากรมอู่เสร็จปุ๊บก็เข้าวัดพญาธรรมเนี่ยครับ
อ่า
เข้าไปขายในวัดพญาธรรม
เข้าไปขายในวัดพญาธรรม
เพราะว่าข้างในจะมีกศนครับ
อ๋อ
โรงเรียนโรงเรียนกศน แล้วก็เสร็จแล้วก็จะวนไปที่หน้าโรงเรียนทวีทาครับ
และ
ทวีทาพิเศษครับ
อ่า
แล้วก็เสร็จแล้วก็ผมจะเข้าไปขายที่วัดหงส์ วัดหงส์รัตนารามครับ
อ่า อ่า
ครับ ก็ประมาณแค่นั้นก็จะหมดแล้วครับแต่ละวันใช่ครับ
หมดแล้วนะแต่ตอนเนี้ย
บางวันก็ไม่ได้ไปไหนครับ บางวันก็อยู่แค่ตรงนี้ก็หมดนะ
แต่ตอนเนี้ยคือถ้าเกิดว่าจะกินเนี่ยอยากจะกินเต้าหู้สัญจรเนี่ยจะมาเจอได้ไงอ่ะเพราะคุณไปไหนไปทั่วเลย
ครับ
ตอนตอนนี้ต้องเจอได้ไง
ก็ ส่วนมากก็จะจอดเป็นเวลาครับ เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ได้สัญจรไปไหนมาไหนมากแล้วครับแล้วก็ถ้าลูกค้าหาร้านไม่เจอครับว่าอยู่ตรงไหนสอบถามได้
อ่าอ่า
หรือว่าจะเป็นเบอร์นี้ก็ได้ครับ ครับผม
เบอร์นี้ก็ได้นะ
ครับผม แต่ตอนนี้ร้านเราจะมีหกสาขาด้วยกันครับ
เฮ้ยจริงเหรอสาขาแล้วขยายแล้วเหรอ
ใช่ครับ ขยายสาขาแล้วครับ
นี่ไงพอรุ่นใหม่มาทำเนี่ย
จะหาง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วครับ
เออมันก็จะมีความอร่อยกระจายไปให้ละคนย่านอื่นก็จะได้กินคุณมีหกสาขาแล้วเหรอ
ใช่ครับ หกสาขาแล้วครับ
โอ้ดีใจมากจากรถกระป๋อแดงนะคุณผู้ชมตอนนี้มาเหลือรถกระป๋อขาวแล้วตอนนี้มีหกสาขาแล้วมีที่ไหนบ้าง
ก็จะมีถนนบางขุนนนท์ครับ
บางขุนนนท์
ครับผม แล้วก็ถนนตัดใหม่พระเทพครับ
ครับ
ตัดใหม่สายสี่หน้าตลาดเทพเจริญครับ
อ่า
ครับผม แล้วก็มีที่แยกไฟฉายครับ
อ่า
แยกไฟฉายหนึ่งที่ แล้วก็ที่นี่หนึ่งที่ครับ
อ่า
แล้วก็ที่หน้าร้านเค้อถนนรามอินทราครับ อันนี้ไปไกลถึงรามอินทราก็มีครับหนึ่งที่
รามอินทรา
แล้วก็
โอ้
ที่สุดท้ายก็จะเป็นตลาดพระรามห้าครับ แต่ตลาดพระรามห้าจะไม่ได้เป็นรถฟู้ดทรัคอย่างนี้ครับ จะเป็นร้านในตลาดครับ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ขยายเป็นร้านด้วยเป็นฟู้ดทรัคด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ลงในแอปสั่งอาหารครบทุกแอปครับ
เหรอสั่งได้ด้วย
ครับผมสั่งได้ด้วยครับ
อ๋ออย่างนี้คือแบบ
มี
อีกหน่อยพี่ไม่ต้องมาตามล่าแล้ว
ใช่ครับ
พี่คือสั่งได้เลย
สั่ง สั่งได้ครับ เดี๋ยวนี้สั่งได้แล้วครับ
อ๋อสั่งได้แล้วด้วยคุณผู้ชมชื่อเต้าหู้สัญจร
ใช่ครับ ใช่ครับ search เข้าไปเลยว่าเต้าหู้ทอดสัญจรครับ ก็จะเจอครับ
อ่าแต่ที่พี่ชอบร้านเนี้ยคุณผู้ชมเอกลักษณ์เขาพวกข้าวโพดทอดเผือกทอดเขาเป็นถ้วยกลมๆเนาะ
ใช่ครับ จะใส่ถ้วยพิมพ์กลม ๆ ครับ
อ่าแล้วเวลาทอดเนี่ยใส่ถ้วยพิมพ์กลมๆลงไปทอดเลย
ใช่ครับ ทอดทั้งถ้วยครับ ของเราจะเป็นสูตรเฉพาะที่ทำให้แป้งไม่ติดก้นถ้วยครับ
เออ
ใช่ครับก็คือเวลามันสุกของมันแล้ว
แปลกมากเลย
มันก็จะเด้งออกจากอันนี้มาเองครับ
ออกจากถ้วยเอง
ใช่ เด้งออกจากถ้วยมาเองครับ
คุณผู้ชมไม่เคยกินคงอยากรู้แล้วอ้าวแล้วราคาเท่าไหร่
ชิ้นละ สิบ บาทครับ สิบ บาททุกชิ้นครับ
ทุกรสชาติ
ทุกอย่างราคาเท่ากันหมด ใช่ครับ
อ่าเต้าหู้
เต้าหู้ เผือก ถั่ว หัวไชเท้า ข้าวโพดทอดครับ
ห้าแบบ ห้าแบบทุกอย่างชิ้นละสิบบาทหมด
ใช่ครับ ชิ้นละ สิบ บาทเท่ากันหมดครับ
นะฮะ เอาล่ะคุณผู้ชมพูดขนาดนี้แล้วชิมเลยดีกว่า
<chuckles> ได้ครับ
ชิมเลยดีกว่าพี่เอาอย่างละอันอย่างละอัน อ่ะเดี๋ยวให้น้องพีฝากร้านอีกทีชื่อร้านว่า
เต้าหู้ทอดสัญจรครับ
เต้าหู้ทอดสัญจร
มีแฟนเพจด้วยนะครับในเฟซบุ๊กครับ search พิมพ์เข้าไปได้เลยว่าเต้าหู้ทอดสัญจรครับ ครับผม ก็ได้เห็นข่าวสารเกี่ยวกับร้านเปิดใหม่ที่ไหนอะไรยังไง หรือร้านที่ไหนปิดไปเปลี่ยนสาขาเป็นที่ไหนก็ติดตามได้ในเพจครับ เบอร์ผมเองครับ
เออรับออกงานไหม
รับออกงานครับ ผมจะคิดเริ่มต้นที่ หกพัน บาทในกรุงเทพครับ ได้ สองร้อย ชุดครับ
อืม
ครับผม แล้วก็ถ้าต่างจังหวัดก็จะบวกค่าน้ำมันตามจริงครับ
อ่ะคุณผู้ชม
ครับผม
เดี๋ยวนี้ลูกมาทำแล้ว ไม่ได้มีรถคันเดียวแล้วมีขยายงาน มีหลายสาขาออกงานด้วย ติดตามง่ายสั่งได้ด้วยโอ้ดีมากๆดีมากๆที่น้องพีมาทำอ่ะวันนี้มิติอ้วนมีสติ๊กเกอร์เบอร์แกนขออนุญาตติดหน่อยนะ
ครับ ครับผมได้ครับ
ขออนุญาตติดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมีผ้ากันเปื้อนมอบให้ใช้ด้วย
ครับ ขอบคุณมากครับ
นะครับ วันนี้ขอบคุณร้านเต้าหู้ทอดสัญจรมากๆอืม โอ้โห น่ากินมากอ่ะสิบบาทมาเร็ว อืม
ดูจบแล้วช่วยกดติดตาม กดสับปะดนเฮ้ย สับปะรดเฮ้ย สับปะเลอเฮ้ย สับตะไคร้แห่ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ